ดีครับ สวัสดี
ลุงลุงป้าป้าน้าน้าอาที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊อปปี้ไอทีบ้านๆวันนี้เรามา อัปเดตนะครับ ของ แอปนะครับ YouTube Create นะครับสำหรับ Creator ทุกคนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อย่างเช่นข้อความนะครับ ข้อความจะมีข้อความธรรมดาและข้อความแบบเอฟเฟกต์นะครับ มีทั้งสองอย่าง แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับมาแล้วเนาะจากปกติไม่มีนะครับ แล้วก็ตัวโน้ตสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็จะมาแบบเยอะกว่าเดิมนะครับ มีอะไรบ้างนะ มีสติกเกอร์แล้วนะครับ ตัวโน้ตนะครับเพลงก็จะมาแบบเยอะกว่าเดิมนะครับนี่นะครับ จากนั้น มาดูที่ตัวเอฟเฟกต์กันละกันครับ ตัวฟิลเตอร์เนาะ ฟิลเตอร์นะครับจะมา ยังเดิมอยู่นะครับ มาดู คำว่า เอฟเฟกต์กันครับนะครับก็เพิ่มเข้ามานะครับมี นะครับ เพิ่มเข้ามาเป็น 1 2 3เดี๋ยวจะมีอันนี้นะ มีเข้ามานะครับ 1 2 3นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10กันเข้ามานะครับ ทีนี้ มีฟังก์ชันการแปลภาษาด้วยนะครับ จากปกตินะครับ นะ ของแอป Create นะฮะ YouTube Create นะครับมีการแปลภาษาด้วยนะ กดเข้าไปคำว่า แหล่งที่มาของเสียงนะครับ ต้องระบุนะว่าเราจะเอาเสียง ของวิดีโอเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรา นะครับจะแปลนะ ก็
YouTube Create นะครับ ให้เราแปลภาษาได้ด้วยนะครับ เราก็เปลี่ยนเราก็แปลเป็นอังกฤษนะครับ มีทั้งสองภาษานะครับ ผมให้ เราแปลนะครับ แต่ฟังก์ชันภาษาอื่น ทั้ง
7ภาษาทั้ง10ภาษานะครับ ยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นนะ ยังมีนะครับเท่าที่มีนะฮะยังไม่มาครบนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รอนะครับการอัปเดตนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เรา ได้ทำการ เปลี่ยนนะครับ การแปลภาษานะครับ เป็นภาษาคำบรรยายนะครับ
ภาษาของ การบรรยายนะครับ ทีนี้เราทำการสร้างแล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้วเนาะ มาดูครับว่า ผม
ดูแล้วนะครับ การแปลภาษานะครับของ YouTube นะครับ Create นะครับ ไม่แปลภาษาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ แต่แปลภาษาแบบเนี้ย นะครับยาวๆยาวๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยซุปเปอร์ แล้วก็ซุปเปอร์ยาวๆนะครับ นะแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หายไปเลยนะครับตั้งที่จริงคลิปวิดีโอเรายังดำเนินการต่อนะครับเฟรมอะไรภาษาอังกฤษ ขออภัยผมอ่านไม่ออกก็ใครอ่านก็อ่านทันก็ stop อ่านได้นะ มีแค่นี้ครับ ก็ไม่จบคลิปเลยนะครับ แล้วทีนี้เราจะทำต่อได้ไหมไม่ได้ครับ คือจบครับนะ คือ ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคลิปนะครับยังดำเนินการต่อ แต่การแปลภาษายังมาไม่ครบนะครับ ซึ่งเป็นแอปทดลอง นะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ
นะครับ ก็ ทดลองไปด้วยกันนะครับ มีฟังก์ชันอะไรเข้ามา ทางแอปของ YouTube Create มีอะไรเข้ามานะครับ ให้เรา ได้ทำการเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองแอปนะครับ เป็น เบต้านะครับเบต้านะ เพราะฉะนั้นก็ ฟังก์ชันไหนมาผมจะเอามาอัปเดตครับ นะ ก็ฟีเจอร์นะครับมา 10 อันนะ เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกมา 10 อันนะครับ จากปกตินะครับตัว ภาพเคลื่อนไหวเนี่ยภาพ
การวางซ้อนนะฮะ จากปกติไม่มีนะครับทีนี้มีแล้วเนาะ นะครับ การแปลนะครับก็ภาษาของตัวแปลนะครับ มาไม่ครบ จะมีแค่2ภาษาคือ มีแค่วิดีโอนะครับแค่อันเดียว นะครับ แล้วก็ การแปลนะครับ การ ที่ เรียกว่า ภาษาที่พูดนะครับ ต้องระบุนะครับ มีแค่อังกฤษสเปน นะครับ ฮินดีมีแค่3ภาษาเท่านั้นนะครับ มีแค่3ภาษาเท่านั้นนะครับ ยังไม่มาครบนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นการทดลองนะครับ เพราะฉะนั้นเนาะ ใจเย็นๆก็แล้วกันนะครับ เนาะถ้า ทางแอปนะครับของ YT Create นะครับปรับปรุงนะครับ
การแปลภาษาต่อไปนี้อาจจะมาตั้งแต่ต้นฉบับแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบก็นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ภาษาอังกฤษ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำ คลิปที่มีสาระแบบนี้ต่อไปนะครับเนาะหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขนะครับ ผมไม่มากก็น้อยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันตลอดไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านจากใจครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามภาษาอังกฤษ Subscribe นะครับ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมเป็นอื่นๆมึนๆยังไงไม่รู้ช่วงนี้เนาะ นะครับ ถ้าพูดสองรอบก็ขออภัยด้วยนะ ไม่ได้ลงคลิปเลยนะช่วงนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ